พี่น้องเอ้ยเสโบเสบกะเบ่งน้ากันได้กแดดกแเสบอยู่น้มวันนี้มันช่วย <adan on subscriber Airbnb> anyway. ปานนี้าปปานนี้ลาแดกห้ด้สุขอามุกบลาแดกมันคือกวนเอ็มคือเคมแสบคือแสบ กงเอ้ยห้เบิ่งอันนี้เด้อแท่วบาบ่ได้ก่ได้ไล์สดใไ้เบิ่งและหิวแฮให้เบิ่งตอนนี้ตอนตามบริภาคกนางนี่หลยเหม่ละก็เลยว่าคักักล่วนกันออไปซื้อุมาชัวร์ิตกินดีอยู่แล้วแหะ สุดยอด